มาเด้อจ้า อืม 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 สบายดีสบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดีฮอบเดึกเด้อพี่น้อง ปากเฮาก็เซาฮ้อนในแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องบ่ได้ลงคลิปไปหลายมื้อเติบเนาะมื้อนี้ก็ขึ้นไปปั่นมันคือเก่าแหละพี่น้องอยู่สวนสามคนเนาะกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ พอดีว่าแบบ มันบ่ทันกันเนาะพี่น้องแบบว่ามันซอยกันเฮ็ดแบบว่ามันหลายแนวย้านมันสวยมันอันนี้แล้วเนาะมันบ่ทันกันเลยสะแหลก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะรออีกประมาณ สองสาม เทื่ออาจจะแล้วเบิดเนาะมันเพราะว่าเราไปครึ่งมื้อนะพี่น้องลกซ้ำอัน ผ้าตั้งเรามีเนาะตากแล้วก็พักผ่อนถ้ามันแห้งกุแล้วจั่งไปลกใหม่เนาะพี่น้อง <laughs> มันก็คิดอยากกินส้มพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้วเนาะเพราะว่า ร้อนในเด้เราก็ สิได้กินแหน่จักหน่อยเราก็ไคแหน่เนาะพี่น้องคิดอยากซะแล้วก็เลย ลวกข้าวปุ้นไว้แต่แลงเนาะนึ่งข้าวแล้ว แม่ใหญ่ปอกเพิ่นก็ซื้อสลัดไว้ให้สะแหลเนาะสะแหลซุมสะออนเพิ่นไปตลาดสะแหลก็เลยฝากว่าซื้อผักกันจองมาให้นำแหน่เด้อว่าสิเพิ่นซื้อมาให้ ลวกไว้แล้วเนาะพี่น้อง สะแหลก็สิมาตำข้าวปุ้นเนาะส่งเครื่องไว้เบิดแล้วพี่น้องว่าเขาเจ้าเราก็มอดเพลงวางหนึ่งเนาะเพราะว่าเขาเจ้าซุม เฮือนเฮือนคนไกลๆนี่เขาเจ้าสิเฮ็ดดองเนาะพี่น้องเขาเจ้าซุมนี่เขาเจ้าเราก็มอดเพลงวางหนึ่งเนาะสะแหลก็เลยสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ <laughs> ดูพี่น้องปาก อ้ากว้างบ่ได้พี่น้องย้านมันสีกออกอีก <laughs> นี่ สะแหลส่งไว้เรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ อันนี้มันเป็นปลาแดกแกงเด้อพี่น้องบ่แม่นปลาแดก ปลาแดกดิบนะที่เราบ่ทันได้ต้มอะเนาะสะแหล สะแหลบ่ได้ซื้อปลาแดกตำเนาะก็เลยเอาปลาแดกนี้ใส่ก็ได้ ใส่น้ำนำจักหน่อยนะเพื่อบ่ให้เส้นข้าวปุ้นมันอืด อันนี้ก็สิเป็นเส้นข้าวปุ้นแห้งเนาะสะแหลลวกไว้แล้วเนาะพี่น้องลวกไว้แต่แลง มาจุ่มน้ำล้างใหม่ตำบ่เบิดดอกพี่น้องเอากินผู้เดียว คือสิกินบ่เบิดดอก นี่ อู้ นี่เนาะพี่น้อง คนเล่เลย อืม น้ำลายแตก มะกอกก็มีเนาะพี่น้องแต่ว่าสะแหลบ่ได้ใส่สะแหลใส่บักเลนไปแล้ว วาย อืมพี่น้อง อืมหอมหอม ของปลาแดก ใส่พริกแห้งเนาะ ถอกจ้าบาดนี้ อืม ว้าว พี่น้อง น้ำก็สีดำๆแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันเป็นปลาแดกดิบเนาะพี่น้อง มันบ่แม่นปลาแดกที่ว่าเราปรุงเนาะ บ่แม่นปลาแดกที่ว่าเขาเจ้าเอาไปต้มปรุงใส่กับกะปินะพี่น้อง มันเป็นปลาแดกแกงเนาะ นี่ มาพี่น้อง กินอยู่นอกเนาะ ไต่ไผ่เด้อพี่น้องบ่แจ้งคักเอาไฟโคมมาไต่พร้อมพี่น้องเห็นอยู่บ่ กินอยู่โต๊ะเนาะพอดี มาเด้อจ้า นี่มีผักก้านจองพร้อมเนาะลวก สะแหลมาใส่บ่เบิดดอกแล้วก็มีสลัดเนาะ ลุย ลุยๆพี่น้อง อืมผักก้านจองมักกินดอกอันนี้มันเนาะ หมากหุ่งก็มีพี่น้องแต่ว่าบ่เอาใส่เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็สิกินบ่เบิด เอฟ ซี ถามมาว่ากินเบิดบ่ ตอบได้เลยว่าบ่ เบิดบ่เบิดแต่ว่าตำเอาหลายไว้ก่อนเนาะพี่น้อง อืม อืม กินคำใหญ่คือเก่าบ่ได้เด้อพี่น้อง เจ็บปาก อืม มาเด้อจ้า ข้าวปุ้น ฮอบเดิก ฮอบเดิกฮอบเดิก <laughs> ทุลังทุเลแรงเลยพี่น้อง ไปโคมก็ไต่เอาขาตั้งกล้องก็บ่มี ขาตั้งกล้องสะแหลมันหัก หาแนวตั้งเอาได้พี่น้อง อืม อืม สลัด อืม บักหลายๆกินบ่เบิดดอกพี่น้อง อืม หมากหุ่งก็มีเนาะว่าไปสวน อั่น เอาในของแม่แก้วมา เกือบทุกมื้อ ตำ ตำไปเลยอยู่อันนั้นมันก็ กินแต่ข้าวปุ้นก็สิบ่เบิดแล้วล่ะพี่น้อง ฟ้าวกินเด้อเพราะว่าอันนี้เขาเจ้าซุ่มเนาะเขาเจ้าปิดเพลงเนาะ ย้านเขาเจ้าเปิดอีกว่าเขาเจ้าซุ่ม อืม อืม มันก็แก่แล้วพี่น้อง อืม อืม ผักก้านจองแก่ เลียหลังนำ <laughs> ย้านคนมาจวด อืม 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 มาเด้อจ้า อืม พี่น้องว่า ขนาดเจ็บปากยังกินคำใหญ่ อืม ดอกใหญ่ๆผักกาดจอง ดอกใหญ่ มากินดอกนี้มันพี่น้อง เสียงรถก็จะ สแลมากินดอก ดอกผักกาดจอง บ่ได้เฮ็ดเผ็ดปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่ามันแสบปาก ปกตินี่สิกินจนแดง สองมื้อมานี้เราก็ไคแหน่พี่น้องบ่หนาวปานใด หนาวอยู่ก็แต่บ่ถึงขั้นว่าหนาวแรงนะพี่น้อง อืม ส่วงกับบาด อืม บ่ค่อยมักกินหมากเล่นอันนี้ปานใด หมากเล่นอัน หน่วย หน่วยน้อยมันสิคาวกว่า หน่วยใหญ่ๆนะพี่น้องที่มัก มักกินหมากเล่นอัน อิหยังหน่วยน้อยๆส้มๆ สแลมักกินนะ กับหมากเล่นใหญ่นะพี่น้อง มันบ่คาวแรง อืม สลัด อืม จับปาก ผักกันจอง อืมกะพี่น้อง ก้างปลา ปลาแดกปลาซิว มันยังป้าเพิ่นเฮ็ดวะ ผัก อืม มันแก่ค่ะพี่น้อง ขนาดว่าสะแหละลูกเอาเคิงแล้วนะ หมดคำเดียวเลย อืม อืม ดึงบ่ขาด ฟังอะ อืม กาง กางปลาหน่อย ปลากระเดิดปลาซิวมันยังป้อคนเฮ็ด อืม ติดตาแล้วเนาะ ติดตาแล้วเนาะพี่น้อง เอือบนะ ใกล้สิอิ่มละ อืม กินผู้เดียว บ่แซ่บปานใด แต่ว่า ผู้เดียวก็กินเนาะซะแหละอยากยามใดก็ลุกขึ้นมาตำกินได้พี่น้อง บ่ว่าสิดึกส่ำใดก็คำอยาก ลุกขึ้นมาตำปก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  กินแล้วก็เข้าไปนอนคือเก่า อืม มันจะจ้า อืม สลัด จ้ะ ถามว่ากินเบิดบ่อืมพี่น้องกินบ่เบิด อืม พี่น้องได้ยินเสียงเขาเจ้าประกาศ ก็จะก็เจ้าซุ่มเนาะ เฮือนดอง ก็เจ้าสิเฮ็ดดองมื้ออื่นนะก็เจ้าซุ่มมื้อนี้มื้ออื่นเขาเจ้าเฮ็ดดองเนาะก็เจ้า ซุ่มแต่งไผแต่งเคยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะพี่น้องรับแต่งแผนก เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินรับคงรับแขกเนาะพี่น้อง ใกล้ๆเฮือนสะแหลเนาะ เอฟ ซี ถามว่า เออมันได้สะแหลสิที่สะแหลสิแต่งพี่น้องบัด สะแหลแต่งซะก่อน <laughs> สะแหลสิมาเปิดให้คลิปหาเนื้อคู่ก่อน บัดสะแหลแต่งซะก่อนพี่น้องสะแหลสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะ เอฟ ซี ถามว่าหมู่คู่อั่นพากันแต่งงานยั่วๆสะแหลเฮิงมันได้สะแหลสิขายออก อืม มันมื้อขายออกก่อนพี่น้องสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง ตอนนี้ยังขายบ่ออกเลย อืม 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 นี่ คำตาสวดแก้มดูน อืม กะ กะพี่น้อง กางปลาที่มันอยู่ในปลาแดกอืม คำสุดท้ายบ่ไหวละ อิ่มละพี่น้อง อุ้ยนี่มันแก่ เทิงเผ็ดเทิงแสบปากเด้อพี่น้องวัดบ่ว่าบางทีก็สิบ่เผ็ดปานใดแท้จริงก็เผ็ดอยู่เนาะ อืม สุดยอด แซ่บ กินสลัดก่อน ครับ อืม เพราะว่า อิ่มแล้วพี่น้อง ยังน้อยหนึ่ง กินบ่เบิด กินผู้เดียว ปากเราก็เซาฮ้อนในเนาะ มื้ออื่นก็ขึ้นไร่หลกมันคือเก่าเนาะพี่น้อง ขึ้นไปปั่นอีก ขึ้นไปหลกอีกเนาะ หลกอีกประมาณ สองสามเทื่อน่าสิเบิดเนาะ เราบ่ได้ไปเบิดมื้อเด้พี่น้อง ไปได้ครึ่งมื้อเนาะ เมื่อยแล้วก็ลงมาเซาเมื่อยมากินข้าวเที่ยงอยู่พี้ บางเทื่อก็ จัมโบ้ว่างเนาะ จัมโบ้ก็ขึ้นมาช่วย จัมโบ้ขึ้นมาช่วยมันก็หลกได้หลายก็ปั่นเป็นผ้าตั้งที่เราตากน่ะพี่น้อง มันเบิดก่อน ก็ต้องได้หยุดอีกพี่น้อง หยุดพักจนถ้าเราได้กู้มัน จั่งไปหลกใหม่ จั่งมาปั่นตากอีกเนาะพี่น้อง พักไปนำเฮ็ดไปนำเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้ เราก็บ่ มันก็บ่ได้เมื่อยไปนำ มันก็ได้ เรามันก็ได้พักไปนำตลอดอยู่เนาะพี่น้อง ว่ามื้อไปอยู่เนาะ เราก็ไปคาบหนึ่งเราก็บ่ได้ไปเบิดมื้อ อ้ายพี่น้อง โอเคเด้อสำหรับคลิปนี้บัดนี้สาวแหล่สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวสิขอตัวไปหาล้างจานก่อนเด้อพี่น้องแล้วสิเข้านอนเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสาวแหล่คลิปต่อไปคือเก่านี้เด้อ บ๊ายบาย สวัสดี